ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ย ไม่งอแงเลยนะคะ เป็นเด็กที่ชอบเดินทางค่ะ ถึงแล้วนะคะ เรามาถึงในที่สุดก็มาถึงไร่รื่นรมย์แล้วนะคะ ทั้งน้องเมตตาแล้วก็ข้าวจีมาแล้ว ข้าวปุ้นนะคะ ก็กลับมาพร้อมกับแรมฟืนด้วยนะคะ ทั้งหมดกี่กิโลนะจากกรุงเทพมาไร่รื่นรมย์
เจ็ดแปดร้อย
แค่เจ็ดแปดร้อยนะ เอาสักพันไหม
ไปไหนวะพัน
<laughs> ก็เป็นการเดินทางของน้องเมตตานะคะ ที่อาจจะไกลนิดนึง แต่ต้องบอกเลยว่าน้องเนี่ย ไม่งอแงเลยนะคะ เป็นเด็กที่ชอบเดินทางค่ะ นั่งในคาร์ซีทตลอดเวลา แล้วก็ เนี่ยค่ะ หลับดีมากเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่กลับมาถึงที่ไร่แล้ว บรรยากาศดีมาก สูดอากาศก็ happy มากเลยได้เห็นแสงแดด จริงๆวันนี้ตอนเย็นเนี่ย เรามีภารกิจก็คืออยากจะพาน้องเมตตาออกไปรับ วิตามินดีค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่ามีเด็กๆหลายคนนะคะ ที่ขาดวิตามินดี เพราะว่าไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ เราก็เลยจะพาน้องเมตตาเนี่ยออกมาโดนแดดช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นค่ะ เขาจะออกกำลังกายคุณพ่อคุณแม่ฝึกเดินไว้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินกลางคืนอีกเยอะมาก
เดินวน
<laughs> เดินยังไงคะพี่วุฒิเดินให้ดูเดี๋ยวนะคะ <laughs> ทำไมคะลูกชอบเดินนะ เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่า เพราะว่าช่วงท้องเนี่ยเปิ้ลเดินเยอะมากนะคะ เมตตาก็เลยชอบให้แบบ อุ้มไปเดินไปนะคะไงข้าวจีข้าวปุ้น เห็นน้องเมตตาไหม เห็นไหมคะ สนใจมากเลย จีจี สนใจน้องเมตตามากเลยจีจี หืม นะคะ นั่งลงค่ะ นั่งลง โอ้ ปุ้น เห็นน้องเมตตาไหม อืม ก็อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาน้องเมตตาไปรับวิตามินดีกันหน่อยค่ะ ไป ไปเดินรับวิตามินดีกันค่ะ อืม <laughs> ทำหน้าอะไรอ่ะ ทำหน้าอะไรอ่ะ อืม ไป เร็ว จีจี